สวัสดีครับ เตาเผาถ่านไร้ควันของแท้ของอาจารย์นะครับ สูตร สูตรเด็ด อันนี้คือการเผาไหม้ที่ไม่มีควันเลยให้ดูหัวเตาเนี่ย นี่เผามาตอนนี้ บ่ายสี่โมงนะครับ สี่โมงแล้ว เตา ที่สามเตา เตาที่ลูกศิษย์มาดูนั่นน่ะควัน ออกมาช่วงนี้ออกเต็มแล้วนะ แต่ตอนนี้ไม่มีควันเลยมีแก๊สออกนั่นนะ แก๊สออกอย่างเดียวเลยเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไม้ใส่คือใส่ไปเรื่อยๆครับตอนนี้ใส่เลี้ยงแก๊ส ใส่เลี้ยงแก๊สอย่างเดียวเลย แล้วหัวเตาไม่ต้องเปิดเลยครับ เตาที่แล้วอาจารย์ยังต้องเปิด เพราะว่าระบบมันผิด เนื่องจาก ระบบวนควันอ่ะ มันตัน วันนี้ทำตะแกรงร่อนเอ่อ เขาเรียกตะแกรง ตะแกรงนี่นะครับตัวเขี่ยตัวเขี่ยขี้เถ้า ทำสำเร็จแล้ว ครับ เหยียบให้มันแน่นหน่อย ขออภัยนะครับ นี่เป็น ตอนที่ห้าของการเผาวันนี้ นี่ นี่อ่าจะให้ดูว่าไฟมันลุก ไฟมันลุกแล้ว ก็คือต้องเลี้ยงให้มันลุกอย่างนี้เพราะว่าแก๊สมันออกแล้วไงแก๊สมันคายเราจะต้องให้มีไฟอันนี้เขาเรียกว่าเลี้ยงไม่ต้องไปก่อบนหัวเตานู้นแล้ว ไม่ต้องทำอะไรเลย ครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้วทำแบบนี้ ตอนนี้สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นก็เหลืออีกสองชั่วโมงสี่โมง ห้าโมงหกโมง พอเมื่อเตาที่แล้วเตาที่สาม ปรากฏว่า หกโมงเย็นน่ะ ถึงเอ่อเรียกว่าควันหมดเกลี้ยงจริงๆเลยแต่อาจารย์น่ะปล่อยเปิดฝาข้างบนแต่วันนี้ไม่ต้องเปิด แล้วก็ไม่มีควันทะลุทะลวงด้านข้างด้วยไม่แตกไม่ ไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่มีเลย ไม่มีเลยมีแบบนี้สงบนิ่งอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเลย ขอโทษนะครับไหวแน่เลย ลืมดูไป อาจารย์จะขึ้นไปดูให้ดูว่า ไม่เคยเปิดเลยอาจารย์ไม่เคยเปิดเลยปิดฝาเตาอย่างเงี้ยเนี่ยหัวเตาอะ ปิดแล้วก็ไม่ต้องเอาทรายไปกอกด้วย ปล่อยมันมีเล็ดลอดรูอย่างเงี้ยมันเนี่ยรอยมันไอมันพ่นเนี่ย ไอไอเปลวไฟเลยนะไม่ไม่มีใช่ควันละ ไม่มีควันเลยแม้แต่แอะเดียวไม่มี ไม่มีเลยครับไอที่รูซึมซึมเป็นตามดนั่นนะอาจารย์ก็ปล่อยมันไปเลยให้มันซึมบ้าง ให้มันซึมบ้างครับ เดี๋ยวมันเอ่อแรงดันมันสูงเกินไปก็ต้องให้มันออกบ้างนิดหน่อยแต่มันออกแบบไม่มีควันอ่ะก็ใช้ได้แล้วพอ แค่นี้ก็ แค่นี้ก็สำเร็จละ ก็เดินรอบเตาอีกหนึ่งรอบ นะเดี๋ยว อ่านี่ท้องฟ้าเป็นไงครับสวยงามไม่มีควันไม่มีปล่อง เตาไม่มีปล่องควันนะครับ ไร้ควันของแท้ ชื่อว่าเตาไร้ควันของแท้นะ ไม่ต้องเตาอย่างอื่นละคือว่า มันไล่ตลอดแล้วตั้งแต่จุดมาก็ไม่ต้องปล่อยควันนะไม่มีปล่อยควันไม่ต้องปล่อย นะ สองชั่วโมงแรกอาจารย์เปิดฝาเหล็กนั่น เปิดฝาให้ไอมันออกก็จะมีควันปนออกไปบ้าง แต่อันนั้นนะผิดที่จริงก็ต้องปิดอย่างนี้เลย แต่ระบบระบบตรงนี้เป็นระบบเตาตะวันเดี๋ยวอาจารย์จะเติมให้มันเป็นเตาตะวันให้ให้สมบูรณ์แบบตรงนี้ก็ ที่จริงต้องอุ่นทำกับข้าวแล้วไม่ได้อุ่นเลยครับไม่ได้ทำเลย ไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวต้องลองดู มีผู้ช่วยไม่อยู่ ลูกน้องไม่อยู่ ไม่อยู่ก็เลยไม่กล้าละ ก็อัดคลิปด้วยอะไรด้วยครับมันหลายอย่าง นี่เห็นไหม เห็นไหมมันเป็นแก๊สเป็นไฟอย่างเดียวแล้วมันไม่ไม่ไม่ลุกเป็นเปลวเลยเป็นไฟเดี๋ยวเราก็ใส่ ใส่ไม้ลงไปอีก ไม้ลงไปอีก นี่แล้วก็ไม้ใส่ไป กองไม้อยู่ใกล้ๆนี้ แล้วใส่ไปเรื่อยๆก็ไม่เปลืองเท่าไหร่ น้องก็ไปหาไม้มาให้อย่างเดียว เขาตัดช้าครับเขาไม่มีเครื่องตัดเขาเลื่อยตัดค่อยๆหั่นช้ามาก มันก็เลยไม่ทัน ไม่สามารถมาช่วยกันได้เนี่ย ใส่ไปแค่ดุ้นเดียวมันก็ลุกเป็นเปลวอย่างนี้เลยลุกดีจัง เขาต้องใส่อย่างนี้ครับ ใส่ให้มันลุกไว้อย่างนี้ตลอดเวลาถึงจะถูกต้อง นี่อ่ะ ขยาย ขยายดู ไอก็ไม่พ่นสำลักมาที่นี่ละ นี่แหละครับ นี่คือภาพ ภาพในในในเตาในใจกลางห้องเผาไหม้ ครับ ท่อนี้ก็ท่อห้านิ้วพัดลมก็เปิดไว้ตลอดเวลาไปเลยสองตัว คือเป่ากลางไส้ตัวหนึ่งกระเป๋ารอบ รอบห้อง ตัวหนึ่งใช้พัดลมแค่สองตัวเท่านั้นระบบอื่นไม่ได้ใช้ก็ปิดไป ครับก็ปลั๊กปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟก็สองตัวเสียบพัดลมนี้อย่างเดียวที่ใช้ นะครับ ส่วนด้านหลังของอาจารย์ก็เหมือนเดิมครับ นี่ก็เป่าคนด้วยเป่าควันเป่าไอ้ลมเข้าท่อด้วย เย็นดีนะครับอากาศบริสุทธิ์ คือไม่เหม็นไม่เหม็น มีกลิ่นบ้างนิดหน่อยไอของควันของอะไรนิดๆหน่อยๆ แทบจะไม่ได้กลิ่นอะไรนะ นี่ก็รื้อไม้เสียงก๊อกก๊อกเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะเอาไปเพิ่ม ใส่เข้าไปเพิ่มอีกอันนึง แล้วก็ ดันเข้าไปเลย คือตรงนี้เราต้องเติมไปเรื่อยๆเติมไปเรื่อยๆ ไม่ผิดอะไร เติมเข้าไปนั่น เมื่อเติมเข้าไปแล้ว ประมาณ หนึ่ง หนึ่งวิมันก็จะ ไฟก็จะลุกขึ้นมาแรงขึ้น นะ นี่ครับ ก็จะเริ่มเป็นเปลวสีส้มตอนแรกเป็นสีแดงทั้งหมดนั่นคือถังเป็นสีแดงหมดแล้ว ถังอะ ถังห้องเผาไหม้อะกลายเป็นสีแดงไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่เปลวไฟที่จะลุกขึ้นมา จากไม้เชื้อเพลิงเรา แล้วก็จะผสมกับแก๊สที่วน เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม ตอนนี้หกนาที เกือบเจ็ดนาทีแล้ว ก็จะให้ดูด้านล่าง ด้านล่างว่าเหมือนเดิมไหมด้านล่างก็คือคันโยก สำหรับเขย่าขี้เถ้า นี่ก็ดึง ดันเข้าดันออก นี่ทำเป็นโชคเหมือนใน โรงตีเหล็กเลยครับ โยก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  ก็เหยียบนิดหน่อยนะครับเจ็ดนาที ครึ่ง นี่ครับภายในเตา เป็นแบบนี้ แก๊สไม่ได้เป่าตรงๆมาตรงนี้ก็เลยไม่ค่อยเห็น ครับ ใส่ไปอีกด้นหนึ่ง ใส่ไปเรื่อยๆแหละครับ นาทีสองนาทีก็เติมไปเลย เพื่อมันไปจุดแก๊สข้างในแล้วก็เร่ง พอตอนนี้สี่โมงกว่าแล้ว มันหมดแล้วแล้วครับแก๊สเนี่ยมันหมดแล้วเพราะว่าไม้อ่อน น่าจะ เดี๋ยวหกโมงเย็นหรือว่า ไม่เกินสองทุ่มหรอกก็ปิด นี่อาจารย์ต้องการไล่สารทาออกให้หมดไม้อะ นี่ก็ปิดสบายสบายครับไม่ต้องมืดมากก็ปิดได้เนี่ย สบายแล้ว ตอนนี้แปดนาทีครึ่ง เป็น คลิปตอนที่ห้า ของวันนี้ วันที่ยี่สิบเก้าสิงหา เนี่ยน้ำก็กำลังจะท่วมเดี๋ยวต้องเร่งเผาอีกครับ นี่ให้ถ่ายดูบนฟ้า สีน้ำเงินเลยท้องฟ้าไม่มีเปลวควันไม่มี ไม่มีเลยไม่เหมือนครั้ง ครั้งก่อนก็ยังถือว่าผิดพลาด ยังมีควันอยู่ต้องหลายชั่วโมงก็คือควันออกเอาไม่อยู่ไม่ทันแต่ระบบถูกแก้ไขไปสองอย่างคืออ่าควันที่วนไปห้องเผาไหม้ ข้อสองก็คือระบบตะวันบนหัวเตา ระบบตะวันนะ คือระบบ เผาควัน ด้วยความร้อน อ่าไม่ใช่ด้วยเปลวไฟนะด้วยความร้อน อาจารย์ทำพิเศษขึ้นมา เปิดสอนแล้วครับเปิดเรียนรู้มีห้องพักมีบ้านพักให้ มานอนพักนอนดูมาใส่ฟืนด้วยกัน มาใส่เลี้ยงไม้เลี้ยงฟืนด้วยกัน มาดูไส้ดูกันนานๆไม่ใช่ดูกันประเดี๋ยวประดาวแล้วก็กลับไป ทำไม่ได้แล้วครับแล้วก็อาจารย์มีแบบแล้วลูกศิษย์ของอาจารย์ที่ครั้งที่แล้วเนี่ยมาดูนะเผาครั้งที่สาม ลูกศิษย์ก็ช่วยทำแบบให้ก็ขอขอบพระคุณมากๆเลย ลูกศิษย์ทำแบบให้เอ่อเขาเรียกว่าแบบสามมิติอ่ะ มันจะทำให้ดูง่ายขึ้นแล้วลูกศิษย์ก็อนุญาตบอกว่าเอาไว้หน้าเตาเนี่ยเอาไว้ดู ใครจะมาเรียนรู้ที่นี่ก็มาดูนะครับแบบ เฉพาะคนที่มาดูที่นี่เท่านั้นนะจะให้ดู ถ้าไม่มาที่นี่ก็ถือว่า เออคุณ ลักจำเอา ไม่เขาเรียกว่า ไม่ตลอด ไม่ท่องแท้ มาดูที่นี่ก็จะท่องแท้ คือเรื่องของเรื่องก็คือไม่อยากให้ไปเอ่อลองผิดลองถูกแล้วล่ะอาจารย์ลองมาเยอะแล้ว นะลองผิดลองถูกอ่ะคุณไม่ต้องลองแล้วคุณเอาถูกๆไปเลย ก็ไม่มีเสียเวลาทุกอย่างทำให้มันถูกไปเลยอาจารย์บอกหมดว่าผิดยังไงแก้ไงก็ติดตามอาจารย์ด้วยนะครับติดตามด้วยของคลิปเก่าๆเนี่ยนะผิดก็บอกผิดถูกก็บอกถูกไม่ได้โกหกแล้ววันนี้ก็ถ่ายให้ดูเกือบ ตลอดเวลาเลยนะเกือบตลอดเวลาไม่ ไม่รับรองไม่มีหมกเม็ดนะนะไม่มีแอบปิดบังไม่มีไม่มีเล่นกล นะครับ เผาถ่านไม่มีเล่นกลนี่ของจริงโอ้โหนี่ดุนเดียวมัน แวบเดียวมันหนุดหายหมดเลยอ่ะไม้อ่ะ ต้องใส่สักสามดุนนะติดต่อกันตอนนี้สิบเอ็ดนาที นี่ก็อาจารย์ เตรียมไม้เตรียมไม้เข้าอันที่สอง นะใส่อันแรกไปลุกดีจังเลยนั่น แล้วก็อันที่สองจุ่มไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะดันไป แต่ไม่ให้มันคาไว้ไงแก๊สเลยพ่นมาหาอาจารย์เนี่ยพ่นมาโว้ย มันดูดขึ้นมาหาเลย ดูดขึ้นมาจะถึงนี่แล้วเนี่ย น่าจะถึงแล้วมั้งนี่ ลูกศิษย์เมื่อกี้บอกว่า ลูกน้องอาจารย์ คนที่ช่วยตัดไม้เผาถ่านช่วยกันมาใส่ไฟเนี่ย หัวเมื่อกี้ไฟมันแลบออกมาอาจารย์มัวไปโพสต์ไปถ่ายลงคลิป ไม่เห็น มันพุ่งออกมาเลยไฟอะพุ่งออกมาเลย โอเค ตอนนี้ก็พุ่งออกมาเล็กน้อยเนี่ยเป็นลูกไฟเป็นเปลวเหมือนไฟพะเนียงพ่นออกมาเลย เนี่ยเป็นเปลวไฟลูกไฟ พ่นแพรบแพรบแพรบออกมา โอเคเดี๋ยวจะใส่ จะใส่มันเข้าไป ใส่ดุนนี้เข้าไป อืมว้าวโอ้ใส่นี้มันจะโดด โอ้ยหายไปแล้ว นะอาจารย์หาไม่เจอเอ้า คือ อืมไหนวะ โอเคโอ้เมื่อกี้ขอโทษด้วยนะมองยากเลย มันเป็นเหมือนเอ่อราหูอมจันทร์เลยไหมครับดำๆอยู่ตรงกลางนะนะคือท่อนไม้ไผ่ ฝังท่ออยู่แล้วก็ไฟแลบเป็นเปลวไฟแลบออกมาเลย นั่นแหละให้ดู มันก็แปลกดี ก็แก๊สมันพ่นออกมาไง ดังวูดเลยเห็นไหม ดังนะครับดังโว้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 เลย แต่ไม่เหมือนที่ลูกศิษย์บอกอาจารย์บอกว่าเตาผมดังมากเลยครับแล้วก็มันก็ยุบ ก็คือแรงดันมันมากไง อย่างนี้ไม่ต้องกลัวยุบแล้วก็เตาหนาขนาดนี้ ขนาดฝาบางๆมันไม่ยุบหรอกเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้ปิดมันแน่นหนา ให้มันสามารถถ้าเกิดแก๊สแรงมันก็จะระเบิดขึ้นไปบนหัวเตานู้นปึ้ม แต่ไม่ระเบิดละวันนี้ทั้งวันก็ไม่มี ไม่มีแอะเลยคือระบบมันใช้ได้ไง ทีนี้เตาของอาจารย์นะมันมีเทคนิคตรงนี้ตรงที่ว่าเราใส่ฟืนตลอดเวลาแก๊สมันก็เลยออกอีกช่องนี้แหละเนี่ยที่มันเกินนะนะ มันก็เลยมาออกช่องที่ใส่นี่แหละ มันก็ไม่ระเบิดไง คนบอกว่าเอ๊ะอาจารย์ใส่อย่างเดียวไม่มีรูออกมันจะออกตรงไหนก็มันออกรูนี้แหละแก๊สอ่ะ เออมันออกรูนี้ได้มันสวนออกมานั่นน่ะ แม่ปอดปอดปอดนั่นน่ะ นะ ได้ไหมเนี่ยโอ้โห มาหาไปไหนแล้วอ่ะ อืมดังโปดโปดโปดเลยครับ โอ้ดังมากเลย แก๊สพ่นออกมา แหมถ้าคาไว้เงี้ยมันพ่นออกมาแรงเงี้ย คาไว้นะถ้าไม่คามันก็จะพ่นขึ้นข้างบนอย่างเดียว นี่ก็ทำ เพื่อเป็นความรู้ ทำให้ดูเฉย ไม่อย่างนั้นก็เราก็จะไม่รู้ว่ามันไปยังไงมายังไง เนี่ยมันออกมาจะถึงปล่อง ทางออกไอ้ทางใส่ฟืนเหลือ ท่อนเดียวนะครับท่อนแค่คืบกว่าๆเอง แรงมาก ตอนนี้สิบสี่นาทีแล้ว คลิปนี้สิบสี่นาทีเดี๋ยวก็จะไปถ่ายลงคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ถ่ายไว้ก่อนเดี๋ยวจะ ก็จะไปโพสต์ออก อากาศ แม่มันดีจังเลยนะมันพ่นแรงดังวูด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  ดังมากเลย เมื่อยอ่ะหาที่นั่งก็ไม่ได้ ตอนเมื่อยเดี๋ยวเออ ได้ที่นั่งแล้วครับ โยงโยงโยงเมื่อโอ้โหดัง ดังวอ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  ได้ยินไหมครับ ได้ยินดังไหมครับ แก๊สมันพ่นออกช่องรูเลยมันก็ดัง ท่อไงมันรีด รีดเสียงออกมา อ๋อจะหมดแล้วครับ ไม้หมดแล้วมันก็จะหมดแก๊สเดี๋ยวเราก็ต้องเติมไม้ไปอีกอันหนึ่ง โอ้ สวยงามสวยงาม นี่ซูมขึ้นมาไง การซูมขึ้นมาให้ดู นี่เป็น คลิปตอนที่ห้าของวันที่ยี่สิบเก้า เผาครั้งที่สี่ ให้ดูบรรยากาศอีกทีเนี่ย ให้ดูตรวจสอบตลอดแล้วครับ ถึงแม้จะไม่อยู่ตรงนี้ก็ตรวจสอบได้ว่าเออเป็นยังไงเนี่ยค่อยๆถอย ดูข้างบน ดูข้างบน มีพ่นควันไหมไม่มี ดูเตารอบๆมีไหม อ่าเดินย้อนดู มีไหมครับ นะ เนี่ย ไอควันมันออกนู่นนู่นนู่นใส่ไม้ไปเยอะไงเมื่อกี้ใส่ไม้เยอะแล้วก็จะมีควันออกมาหน่อยนึง ครับ เอาปล่อยมันปล่อยมัน ก็จะพยายามไม่ใส่เยอะไงจะใส่แค่ดุ้นเดียวเมื่อกี้ใส่สองดุ้น ใส่สองดุ้นมันก็จะมีปฏิกิริยาควันนิดหน่อย นี่ไงยังลุกดีอยู่ครับลุกดีอยู่งี้ไม่กลัวแล้วครับ ควันอย่างนี้แทบจะไม่ อ่านั่นไงข้อไม้ไผ่มันก็แตก ไม้ไผ่เมื่อกี้ใส่ไปมันแตก อืมนี่ลุกดีจัง อ่า มาดูกัน เมื่อกี้ควันมันออกแค่ วินาทีเดียวเองครับแล้วก็หายนี่ไงมันไม่ใช่นาทีนะ นะ ส่วนประตูเตาก็มีซึมนิดหน่อยซึม มันซึมนิดหน่อยไม่มีอะ เนี่ยมีตรงไหนอะครับ เห็นเห็นไหมหัวเตาอะจานจับกล้องไว้ที่หัวเตานี้ ที่เป็นฝาครอบอะฝาเหล็กครอบไว้อะมันก็ครอบอยู่เห็นไหม แล้วก็มันจะมีไอ้สีขาวๆอะนั่นคือไอของ ของความร้อน ที่มันเหมือนจับตูดหม้อนะมันพ่นออกไปที่ นะ มันไม่มีควันขึ้นมาเลย ขออย่างเดียวใส่ใจเย็นๆเวลาใส่ฟืนนะอย่าไปใส่สี่ดุ้นห้าดุ้นเข้าไปละใส่แค่ดุ้นเดียวครับแล้วก็เว้นประมาณนาทีสองนาทีแล้วก็ไปใส่อีกดุ้นหนึ่ง ตอนระหว่างที่ แก๊สมันคายแล้วเนี่ยเราก็ไม่ต้องรีบไงเลี้ยง เลี้ยงมันไปต่อมันก็เดิมอ่ะเหมือนเดิมแหละ เนี่ยมันก็ไม่มี ไม่มีเมื่อกี้มีอยู่นิดนึง นะวินาทีเดียวแล้วก็หาย หายไปเลยเนี่ยให้ดูบรรยากาศว่าแอบปล่อยควันตรงไหนเปล่า ไม่ปล่อยนะครับไม่เคยปล่อย เตานี้ไม่ได้แอบปล่อยควันตรงไหน ครับมันจะมีไอไอออกมาเท่านั้นแหละ นิดหน่อย เดี๋ยวไปเติม คลิปนี้เยอะแล้วครับ สิบแปดนาทีแล้ว เดี๋ยวไม้ฟืนนาน นานก็ต้องไปเติมไม่รู้มันดับหรือยังนะไปดูพร้อมกันนี่แหละ เดินมาหนึ่งรอบ นี่ไงเดี๋ยวเป็นไฟสีแดงๆมีเปลวขึ้นนะครับมีเปลวขึ้น ยังไม่ดับเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราก็เติมไม้เชื่อไปเนี่ย ยังมัน อืมเห็นไหมครับ เพราะว่าแก๊สมันมาแล้วไง คลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสิบเก้านาที สวัสดีครับเดี๋ยวเอาคลิปต่อไป